รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ลงผิดท่านะครับ เอฟ ซี ครับผม พบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาดู เช็ค เช็คลูกหมุนของพลายสิริมงคลนะครับนี่ ควานออสจะโยนเชือกแล้วนะครับนี่ ดูครับ เห็นไหมครับ เราก็จะรอรับเชือกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ควานเทน จำรับใช่ปะ นี่ครับ ดู พ่อพลายนี้ถอยแล้วนะครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ เอฟ ซี รู้อีกนะครับ รู้รู้รู้ รู้อีกรู้อีก ตั้งให้ช่างไหว
อายุเป็นหยัง
ก็ ตอนนี้ วันนี้ก็ลวนเหมือนกันนะครับลวนแล้ว <laughs>
เอาจังหวะ
ก็ให้ภาพบรรยายนะครับ เอฟ ซี ฮะ
เฮ้ยสั่ง เรามาตื้อเฮ้ย
เราบังกลองทำไม
ดูแบบนี้เนาะ
ฮะ
บ้าน
จุดโว
อืม
เนื้อจูเรา
โอ้ย ยี่ไหนเนาะ เร็วรอเลยฮะ
สลาตื่น ไปไทยหรอก
ซอยซอยมุดดื้อ ซอยมุด ลวซอยมุด ลวซอยมุดอย่างตันตรงอย่างตันตรงไอ้ยังตันยังลวซอยบนยังเต้น ไอ้ล่าล่า
ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ
เฮ้ยซอยกี่ ซอยลวซอยลวเล่นใช้กี่บ่เล่นใช้คิวบ่ ซอยก้อยลาเวจีอยู่ว่าครั้งไอ้ตรงเราบ่อย น้องที่เรา อยู่ว่าครั้งนี้ อ๋อ ว่าครั้งไอ้ที่ตรงเราปล่อย เออลวตี โอ้โห ว่าครั้งไอ้รุ่นโอ้โห เออต้องยินเลย ว่าครั้งไอ้ซอยค่อยอยู่ที่ มีข้างเส้น
ซอยครับ
เนี่ยตรงนี้สู้เลย นี่คือ
เอาหางมัดคุณด้วย
ทางลงโต๊ะเลย
เออไปพันในคุณด้วย
ไปพ่นด้วยเอาลงมาตั้มเลย อ๋อฮะ
ไว้ด้วย
มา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 
ทำให้อีกรอบนึงเออ
มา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 
เออเออ
มามามา ยกตัว ตัวแน่ธรรมดาจะเตะเรื่องนี้ ต้องย่างตัวที่แน่ ย่างดูสิ ธรรมดาจะเตะเรื่องนี้
ไอ้ลุ่มอ่ะ
ฮะ
ไอ้ลุ่ม
ไอ้ลุ่มมันจริง จริงจริง ธรรมดาที่เรื่องนี้ดิ ตั้งหลักการมัน ทีละขั้นทีละตอน
โอ้ดูน้ำมันไหลนะครับ หยดเป็นตึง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 เลย นี่นี่ยังไม่ถึงถึงเดือนเต็มร้อยนี่เอาแล้วเหรอควานออด
ประมาณนี้เลย
หาเรื่องแล้ว
เช็คโซ่ก่อนคนที่จะหนัก
ก่อนที่
บ้างตัวหมุน
จะหนักกว่าเดิม
ครับ ต้องอาศัยจังหวะเอาจังหวะเขา
อืม
ทำแรงไม่ได้ครับตัวเขา ทีทำแรงตัวเขาชนตัวเมียครับโอ้ ตัวลูกติดพัน ตัวเขาอาศัยลูกติดพัน จำลาให้เราให้เจียงตัวจำลาด้วย ลาลาเราให้ตัวเมียเราเจียงตัว
วาสนาก็กลัวเหมือนกันนะครับนี่ แม่พังวาสนาก็กลัวเหมือนกันนะครับกลัว เอ๊ะลาโดอายิ นี่ครับ ตอนนี้ควานออสเรา กำลังเดินอ้อมเข้าไปนะครับ นี่ครับ วิ่งเข้ามาเหมือนจรวดเลยนะครับ ลาลาพญาเจลิ มามามาหาเท่า เออมา เออมา เออ มา ดูควานออสดูควานออสย่องนะครับ ย่องย่อง มองเห็นแล้วมองเห็นแล้ว มามาเท่า มา อันนี้เราขึงไว้แล้วนะครับนี่ เอฟ ซี เราขึงเชือกไว้เพื่อ
เออคุณอาทิตย์ รอรอไม่ต้อง
ควานเทนก็เรียกอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ส่วนควานออส
เฮ้ยจะได้หลอด โอ้ เสือกสั่นเลยนะ มากำลังเลย เอามาเร็วเร็วยางมาเร็ว โอ้ โอ้โห
Run. ก็รอ ปะปะ อันอด
สะดุดสะดุด
ลงผิดท่านะครับ เอฟ ซี
นะครับนี่กระดูก กระดูกเคลื่อนครับกระดูกหลุด
ทำไง
หมอนัดก็เลยดิ
จูแล้ว
ให้รอหมอก่อนต้องพาไปโรงพยาบาล
ห้ามเคลื่อน
อืม
เออฮะเออเดี๋ยวเลย
ห้ามเคลื่อน ไม่ได้ต้องอยู่เฉยๆเลย ห้ามกระดุกกระดิกนะครับ ทำไม ผมยังบอกว่าทำไมรีบขึ้นแท้
ไปช่องยี่
ให้เตะบัดทัน
นี่
ผมพอซอยพูดไหมไอ้ อาเจียงแบบนี้ไหมเนาะ
เอาเอามึงได้ลงเอานี้นะลุง
สนนี่แล้ว
เอาสุนลง
เออ
ขอนดเจ็บนะนี่ เจ็บไหมนี่
ยังตอนนี้ยังรู้สึกมึนๆ
เร็วพูดกระโดด
นี่ไปสิ
เจ้าสิขึ้นเห็นยังเจ้าสิขึ้นเห็นยัง
เออ
ไปผูกคอเชิญผูกคอเนาะ
ผูกคอเห็นยัง
หูได้ไหมคนละนี่มัน อย่ามาสลัด ตัวเบี้ยล่ะ เพื่อเป็นไทยใส่ใส่
ลา ให้ไปมองหน้าซอยอะไรเยอะผมยังตกใจเลย ขึ้นเหนือขนาด
ว่ามันเทียนอันนั้นซื้อเลย
เออให้ไปมันเอาสัตว์ใช่แล้วคูจะมีขลักที่ชื่อปั๊มคือปนังซอได้แน่นอนเลยนะ
เออ คิดจึงได้ไปถึงโอ้ย
โบสั่งมันมันสั่งผมนั่นเลย มีเสียงเข้าไปแล้วมันสร้างดอกมันอันนี้เลยนะ หายย้อยธรรมดาเลย โอเค
ครับเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดนึงนะครับผม
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
นิ้วโป้ ส้นนิ้วโป้ ครับ
ใช้ขึ้นมาข้างบนกระดูกข้อโตข้อโต
ครับข้อต่อ ถ้ามีหมอดึงก็ไม่เป็นไร
ถ้ารู้จักดึงก็เข้าแล้ว
ครับหมอ
บอต้องดึงเขาก่อน
ดึง ต้องดึงกลักเข้าไปเข้าล็อก มา
มาแล้ว
รับโมตีโมจนนี่ วัดจนนี่ เอามาวิธีการมันก่อน กระดูกโต
นี่ ขวานออส ยังไหวยังไหว ใส่เฟือกครับ หมอว่าไง
เข้ารูปแล้วครับเข้ารูป แล้วมามากระดูกแตกนิ้วก้อยครับ กระดูกหัก
ยังไหวยังไหว สู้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 
ธรรมดานะครับธรรมดาชีวิตครับ
ก็
มีบ้างครับ
<laughs>
มีบ้างมีบ้าง
ถือว่าเราพลาดเอง
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ควานออสปลอดภัยแล้วนะครับ
ก็ดีครับดีแล้วไม่มีปัญหา
ครับผมก็ใส่เฝือกพักผ่อน แบบยาว
คุณหมอไม่ให้เอาของนะครับหายใจยาวครับ
ๆ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเดี๋ยวถึงบ้านก่อนครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้ เป็นกำลังใจให้ควานออสด้วยนะครับ นี่ครับผมขอบขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ